เชื่อมยัง
เชื่อมแล้ว
ไม่
อ๋อ
มิวอยู่
60 โลเบา
ชิวๆครับ
วิ่งเนี้ยวิ่ง นี่เราวิ่งกันอยู่ใช่ไหม
ๆ มันก็แค่หน้าปากซอยเปล่าวะ
เออ
แต่ตอนนั้นเอิร์ธรอเราใช้เวลากี่นาทีวะไป
วันนั้นขึ้นทางด่วน
แป๊บเดียวเลยใช่ไหมไม่
ไม่ได้ขึ้นทางด่วนแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียวเลย
ใช่เหรอ
อันนี้
แต่ก็เหยียบมิดอยู่ใช่ไหมไม่เหยียบมิดดิ100แต่100
หรืออะไรอะ
หัวตก
บอกว่านอนหอเพื่อนอยู่
เอาหน้าคนเราก็ต้องมีกันบ้าง
หอเพื่อนอยู่ชลบุรี
เออเพื่อนอยู่ชลบุรีครับ
อะไรนะ อะไรนะ บอกพี่ว่า อ๋อ มานอนหอเพื่อนมาหาอะไรกินแถวนี้แหละใกล้ๆเซเว่นเซเว่นชลบุรี
เซเว่นชลบุรี
ไม่ไกลหรอก2 ชั่วโมงกว่า
นั่งกันตูดเจ็บหมดแล้ว
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ Thank you.
ตอนนี้เวลากี่โมงคะนนท์
ไอ้สัสตี 3 10 นาที
โอ้ยตี 3แล้วอีดอก โอ้สภาพ
สภาพ